ดึงดูดความรักได้แน่นอนถ้าคิดแบบนี้ค่ะ ก็มีคำถามนะจากช่องจดหมายนะชอบมาถามว่าทำยังไงดีมันมีเรื่องที่ซับซ้อนมากเลย แต่อาจารย์เปิ้ลฟังดูแล้วก็ไม่ค่อยซับซ้อนเลยค่ะ แฟนไม่ค่อยสนใจนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยดึงดูดแฟนเท่าไหร่แฟนทำตัวเฉยชานะคะ แล้วก็ไม่มีความโรแมนติกเลยเกิดขึ้นนะคะ คราวนี้เราก็ต้องกลับมาถามตัวเราค่ะว่าถ้าเราเป็นคนที่มีความชัดเจนกับความรักเนี่ย คุณอาจจะแทบไม่เคยถามคำถามอาจารย์เปิ้ลเลยนะคะว่าเอ๊ะเขารักเราไหมทำอย่างนี้ทำยังไงดีเอาง่ายๆเนาะความสุขของชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่เขา ความสุขในชีวิตเราขึ้นอยู่ที่ตัวเราค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามนะที่คุณเป็นแสงสว่างให้กับความรัก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้เป็นคนที่หิวความรัก คุณเป็นคนที่อิ่มเต็มด้วยความรักและเป็นแสงสว่างให้กับโลกใบนี้ ผู้ชายและผู้หญิงค่ะ วิ่งตามหาแสงสว่างค่ะ วิ่งตามหาความสุขค่ะ วิ่งตามหาความรักจากคุณค่ะ แต่คุณต้องไม่อุ้ยหิวโหยเหงาจังเลยว้าเหวจังเลยมืดมืดหม่นหม่นนั่นแสดงว่าคุณคือความมืด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีใครอยากจะวิ่งเข้าไปหาความมืดค่ะ ทุกคนต้องการหาแสงสว่าง เพราะฉะนั้นปรับพฤติกรรมใหม่ กลายเป็นแสงสว่าง สวยที่สุด หล่อที่สุด เก่งที่สุด ร่าเริงที่สุด เป็นตัวเองให้มากที่สุดค่ะ แล้วอย่ากลัวว่าอุ๊ยตายแล้วถ้าฉันขาดผู้ชายผู้หญิงคนนี้ไปนะชีวิตฉันจะต้องล่มสลาย พวกนี้เขาได้กลิ่นความกลัวของคุณค่ะ เขาก็เลยปั่นหัวคุณ แล้วก็เห็นว่าคุณเนี่ยมีราคาที่ต้อยต่ำนั่นเอง ถามว่าราคาที่ต้อยต่ำเนี่ยเขามีสิทธิ์มาให้ราคาคุณไหม เขาไม่มีสิทธิ์ค่ะ เราต่างหากที่เป็นคนที่ประเมินแล้วก็ตีคุณค่าราคาให้กับตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นแสงสว่างที่งดงาม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคือความสุข เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยมันสุขสุดๆไปเลย ปล่อยให้ผู้ชายผู้หญิงพวกนั้นเข้ามาเสพเราค่ะ เข้ามาไล่ล่าเรา เข้ามาตามเราค่ะ แล้วก็อย่ามัวแต่ไปถามว่าทำไม ทำไม ทำไม เอาจริงๆนะ ผู้หญิงผู้ชายทุกคนเนี่ยก็คือคนธรรมดาคนหนึ่ง คนที่จะกลายเป็นคนพิเศษได้ คนคนนั้นต้องรู้สึกว่าตัวเองพิเศษ เพราะฉะนั้นจงเป็นคนพิเศษค่ะ เขาก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมุมมองนะ มาเป็นสนุกกับตัวเองมากขึ้น เรียนรู้กับตัวเองมากขึ้น คุณจะค้นพบว่าความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะแต่งงานแล้ว ยังไม่แต่งงาน เอ๊ะ ไม่รู้ว่าเราคบกันแบบไหน บรรยากาศความรักก็จะดีขึ้นได้ เมื่อคุณเป็นแสงสว่าง เมื่อคุณคือความสุขค่ะ อย่าเพิ่งเชื่ออาจารย์เปิ้ลค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ คุณจะค้นพบว่าบรรยากาศความรักเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมาก แต่ถ้าใครอยากจะลึกซึ้งมากกว่านั้น อาจารย์เปิ้ลก็มีคอร์ส สิบเจ็ด วิธีตกหลุมรักรอบที่ร้านนะคะ กลยุทธ์ที่ทำให้เขาเนี่ยตามคุณนะคะ ทักมาที่ inbox fanpage Facebook นะคะ ท้ายนี้อาจารย์เปิ้ลอวยพรนะคะ คุณจะมีความรักไม่ได้เลย ถ้าคุณไม่ศรัทธาในตัวเอง ถ้าคุณไม่ศรัทธาในความรัก รู้สึกศรัทธาค่ะ รักแท้มีจริง ฉันมีรักแท้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะ ฉันมีคนรักที่แสนดีและอบอุ่น คุณคู่ควรกับความรัก และคุณคู่ควรกับความรักที่ดีที่สุดอีกด้วยค่ะ รู้สึกแบบนี้ อินแบบนี้นะคะ คุณถึงจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามา ชีวิตเราไม่ใช่ใครก็เข้ามาก็ได้นะคะ ทุกคนที่เข้ามาเราต้องเป็นคนเลือกค่ะ เราไม่ได้เป็นคนให้เขามาเลือกเรานะว่าเออจะเอาเบอร์หนึ่งสองสามฉันจะเลือกเธอหรือไม่เลือกเธอ เธอทำความสุขให้ฉันได้ไหมล่ะ เธอสร้างความบันเทิงให้ฉันได้หรือเปล่า เธอสนับสนุนการงานฉันไหม เธอเป็นคนที่โอ้โหแบบอินเตอร์มากนะคะระดับโลกเงี้ยมันค่อยค่อนข้างที่จะน่าเสียดาย แต่อันนี้คุณคนที่เข้ามาก็งั้นๆแหละเงินก็งั้นๆชื่อเสียงก็งั้นๆหน้าตาก็งั้นๆบางทีคุณไปให้ความสำคัญกับคนที่ไม่ได้สำคัญอะไรเขาก็เลยสำคัญนั่นเองเพราะฉะนั้นเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนจากการที่ไปให้ความสำคัญคนที่ดูแล้วจริงๆไม่น่าสำคัญอะไรอ่ะเป็นมาให้ความสำคัญกับตัวเองรักตัวเองฉันสวยฉันเลิศฉันเก่งฉันฉลาดแล้วเกมก็จะพลิกทันทีค่ะลองเอาไปทำดูนะคะอาจารย์เปิ้ลเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความรักรักแท้มีจริงค่ะ